มวลชนของเราได้ทำการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกสักนิดหนึ่งนะคะบริเวณด้านหน้าอาร์คเวย์นะคะที่ทำให้เราได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกของประเทศด้วย
กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
การกีฬาแห่งประเทศนี่จะเข้าตัวด้วย
อย่าไปหลงเชื่อเขาพี่โดพี่โดอย่าพยายามใช่กับเขา
ไม่ก็จริงนี่ดูนักวิ่งของเราสิ
อ่าพี่นักวิ่งอะสวย
นี่เนี่ย นักวิ่งสวยสวย
ใช่พี่นักวิ่งสวยมาก
ส่วนดิฉัน
ไม่ได้เลย
<laughs>
เฮ้ยได้อยู่
อ๋ออ๋อ
ได้อยู่เลยว่าแบบนี้นะฮะ
อ่า
โบกมือหน่อยครับโบกมือหน่อย
ชื่อแก๊งเท่มีคนบอกมา อ่า
นะคะตอนนี้พระธาตุเจดีย์รัตนมงคลนะคะเป็นัศูนย์
คร บคุณแม่หนึ่งอ่ะอยากได้เหรอคุณนกกระจาบคุณนกกระจาบ คุณนกกระจาบเลยจัดให้ ช่วยคนนี้นะฮะได้ไปแล้วพูดเลยว่าจะมีลาคีกับชีวิตมากนะฮะอ๋อราศีเหรอ
ราศีฮะ
ต้นหัน
ไปเป็นร้านข้าวแกงทั่วๆไปเป็นเป็นข้าวแกงปักใต้เนี่ยแหละ
โบกมือกล้องหน่อยครับ
อ่า
โดยเฉพาะใครที่แบบชอบเผ็ดๆนะโอ้
อ๋อ
จัดจ้านเลยใช่ไหม
อ่าอันนี้
ไม่ได้ยิน
มาหน่อยแล้วในแต่ละอำเภอ นะคะนครศรีธรรมราชฝนตกหรือยัง
นี่โบกมือแล้วโบกมือแล้ว
บอกได้เลยนะครับว่าถ้าฝนตกหนักจริงๆใครวิ่งไม่ไหว
เอาก่อนพี่นะฮะเอาตัวเองยังไม่รอดเลยฮะตอนนี้นะฮะ
เออ ก็ต้องรีบออกกำลังกายนะคะ
อ่า นะฮะ
นี่คุณเพชรก็ตก
สอง
อ่า
ไปหาดใหญ่ประจำ
โอ้โหวิ่งเยอะขนาดนั้นนะคะให้ไปแข่งแทนคุณกิรินได้เลยนะ
ครับผมเออ
คือแกเพิ่งไปทำมาเมื่อสักครู่นี้เลย
เฮ้ย
ตอนที่เราพูดกันถึงว่า ที่บอกนะครับคือภาพเท่มากนะฮะแต่ละท่านที่เรียกว่าร้องเพลงกันอ่ะ เออเท่านั้นเองครับ
เรียบร้อยเลย
ไปทำมาเลย
เฮ้ยอะไรจะเร็วขนาด
สองนิ้วเลยครับ โอเคครับ
ให้กับนักวิ่งนะคะแล้วก็นักกีฬาเราได้ดูจาก